ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนตกค่ะโอ้ยตกอย่างแรงทั้งลมเลยพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ฟ้าบ่ฮ้อง ตกอย่างแรงเลยตกทั้งตกทั้งลมพี่น้องเอ้ยจ๋าเวลารีบเร่งมันชอบตกเนาะฝนเนาะ เวลารีบเร่งชอบตกจังเลยฝน ดีกันละที่ได้ ถ่ายข้างนอกเพราะได้ฝนมันสาดพี่น้องเอ้ยอยากให้ได้ภาพดีๆกันล่ะแต่ว่ามันลมพี่น้อง ลมแล้วฝนมันสาดมาใส่ หน้ากล้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบอกกล่าวเล่าแจ้งว่าฝนตกเอกมัย12ค่ะ ลมด้วยลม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 แค่นี้ล่ะค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิปค่ะ